ขอบอลคืนด้วยค่ะ บอล อุ้ย
ใครทำกล้าทำกล้ารับใครเป็นคนทำกล้าออกมาข้างหน้าซะดีๆ โถนี่มันใช้ไม่ได้จริงๆ ไปล้างห้องน้ำ
ขอโทษนะ Catcha ซ่าสุดๆ จุงเบย
โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละเป็นห่วงนะรู้ละ
โอ้ยขอลูกบอลคืนได้ปะ
ได้สิ
เอาไป จัดปะ
ขนตาหลุด ใครเป็นคนทำลูกบาสเมื่อกี้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว ตกลงว่าใครเป็นคนทำเนี่ย ตกลงว่าใครเป็นคนทำพวกเธอรู้ไหมว่าขนตาของฉัน ทำมาจากขนแกะจากออสเตรเลียใช่นะส่วนขั้วขนตาเนี่ยทำมาจากช้างแมมมอธจากขั้วโลกเหนือรู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ พวกเธอรู้ไหมว่า ที่ไหนกันหมดอะ ไปแล้ว ใส่เบิร์ด ไปแล้วเด้อ
Catcha ซ่าสุดๆ จุงเบย
หนึ่ง สอง สาม ใคร ไปแล้ว
อ่ะ เอาไป จัดปะ
โอ้ยหล่อไปไหนเนี่ย
เอาไป ได้เลย เอาใหม่